แล้วที่เหลือก็เอาไอ้สองอันนั้นไป
โอ้โห อีเอาตายมึงตายมึงตายมึงตาย
กูล่วง ว้า
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำลาวาบักร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห intro แบบนี้เลย skip ได้ยัง โอ้โห 6 PM เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map ผีที่สร้างโดยคนไทยนะครับผมนะก็เป็น map ผีเป็น map แรกเลยที่ผมเล่นนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้มาเล่นคนเดียวอยู่แล้ว คนดูก็น่าจะรู้ดีนะครับ เพราะว่าผมเอาเพื่อนมาด้วยนะ เพราะถ้าผมเล่นคนเดียวเนี่ยผมคงจะหัวใจวายตาย ผมกับอีกคนนึงเนี่ยก็กลัว map ผีพอๆกันนะ ก็มานั่งเล่น map ผีด้วยกัน คนดูก็น่าจะรู้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ฉันสร้าง chapter แรก create no object chapter 3 คน friend only create
อันนี้ใช่ไหมฮีโร่
แม่งมาแล้วป่ะพี่ 6 PM คำเตือนเกมนี้มีjump scare และไฟกระพริบโปรดเล่นด้วยความระมัดระวัง ปิดไฟเล่นเลย
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีแล้วสินะเนี่ย
โอ้
ใช่ วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียนจนเย็นเลยนะเนี่ย
โอ้ยพี่ โหสเปคดีมากแต่สเปคเนี่ย
เนอะ
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงาน
อันนี้ครูอะไรอ่ะ
ครูกลับก่อนนะคะ
หอน
นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะ6
สมชัย
โมงแล้ว
ครับคุณครู
What did you say?
เอ้ยลืมแท็บเล็ตไว้ที่ห้องนี่หว่า
Oh no ลืมแท็บเล็ตไว้ที่ห้อง ไปห้อง classroom
ต้องลุกขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านละ
เปิดประตูไว้ได้ปะ
ต้องรีบไปเอาก่อนกลับบ้านแล้วไปครับ
เออ เปิด
เราต้องไปเอาแท็บเล็ตครับทุกคน เอาแท็บเล็ตที่ชั้น 3 เกมผีไหนที่แม่งวิ่งได้นี่เตรียมตัวไว้ก่อนเลย เตรียมตัวหัวใจวาย โอ้ยเหี้ยเอ้ย
อะไรวะเนี่ย
<laughs>
เอ้า
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ขอโทษครับคุณครู
ทำไมถึงยังไม่กลับบ้าน
กูออกจากเซ็กซี่เห็นไหม
โอ้โห โอ้โหโอ้
ไอ้เหี้ยตุ๊กตาเป่าลมมะเนี่ย
กูเซ็กซี่ กูเซ็กซี่เกินไป
ตุ๊กตาเป่าลม
อุ้ยเสียงกูเข้มมาก
ทำไมยังไม่กลับบ้านเขานักเรียน นี่มันเรื่องอะไรกันนะเนี่ย โอ้
แล้วนี่มัน
แล้วเมื่อกี้เราเดินออกมาแล้ว
กระดาษอะไรเนี่ย
นี่กระดาษอะไรอะ How to survive from the ghost teacher
มันน่าสมสี
โอเคนะคน <coughs> ยันสีแดงนะครับ ห้องที่ปิดประตูยันสีแดงจะปลอดภัยก็คือ safe zone นั่นแหละแล้วก็ภารกิจของเราก็คือนำเศษผมผสมตะปูไปเผานั่นเอง Objective ด้านขวาบนก็บอกอยู่ว่าให้เราหาไฟ
โอเค
burn hair and nail โอเค
โอเค งั้นกูอยู่ในห้องสีแดง
ตรงนี้มีไหม โอ้โห มึงจะไม่ไปไหนเลยหรือไงวะ
ใครเขาจะกลัวผี Roblox เหลี่ยมๆวะ
ครูชื่ออะไรนะ
สมอน
สมชัย
<laughs> สมใจพ่อ
สมอนตรี
หายนะ
แล้วครูไปไหนอะ
ชั้นบน
ครู เราอยู่ชั้นบนไม่ใช่เหรอหยิบได้แต่ถ้าเผาแล้วมันก็จะหายต้องไปเก็บที่ใหม่หรือเปล่าห้องไหนมียันน่ะเขาบอกว่าห้องยันปลอดภัยพี่ไปกูไหม
เอาข้างล่างใช่ไหม
ไม่ใช่ห้องนี้แสดงว่าห้องล่าง
อ๋ออยู่ชั้นหนึ่ง
ยัน
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
ห้องยันอยู่ไหน
เปิด เปิดไปเร็ว
เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
ชั้นหนึ่งเออเอาเราอยู่เอาเมื่อกี้เราอยู่ชั้นสามเหรอ
เมื่อกี้เราอยู่ชั้น3มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วจำแล้ว
เอาเลย เฮ้ยอะไรอะวิ่งผ่านหน้า
เล่าอยู่ว่าเดี๋ยวจะลงไปชั้นหนึ่ง
จานแคมจานแคมอยู่จานแคมอยู่
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสองกำลัง
จานดิบจานดิบจานวิ่งเร็วมาก
สปินวิ่งไล่ราวอยู่
มันวิ่งเร็วมากเลยเห็นใครวะเห็นมั้ย
เออใช่หน้าจอกูยืดเลย
อ๋อโอเคอะไรจานมันทำอะไรจาน
ทำอะไรเนี่ย
ผมจานเป็นอะไรอะเฮ้อ โอ้ปิดประตูอัดหน้าเลย
หนึ่งให้แล้วกัน
เฮ้ยนี่มึงจะไม่ทำอะไรเลยหรือไงวะ
ฝากด้วยนะครับเดินนำอยู่
จานแคมอยู่จานแคมอยู่ช่วยด้วย
เพื่อนหน้าจอกูยืดอ่ะเพื่อน
แต่มันเหลือจากเหลือชั้นสองนะชั้นหนึ่งกำลัง
อย่านะอย่าทำแบบนี้คือตอนนี้ผมไม่สามารถไปไหนกับอีกคนหนึ่งได้ก็โดนขังอยู่ห้องเดียวกันนะก็คืออาจารย์แม่งแบบไม่ขยับไปห้องไหนเลยเว้ยแม่งอยู่แม่งดักอยู่ห้องผมอยู่ห้องเดียวเลยก็เลยฝากให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ยทำภารกิจให้เรียบร้อยนะครับนะมันจะได้เสร็จนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปแม่งยาว เอาดิเอาด
เออิ
ห้องครูเปิดประตูไว้แล้วแต่ไม่ได้หยิบมาลืม
เอาเหรอ
ใช่
ทำอะไรอีกคะ อ๋อ อ๋อ
เอา
โอ้
โอ
แล้วอาจารย์ดำ
เป็นอย่างไรไปตอนนี้
้
น้ำได้
ใช่น้ำเหรอไม่น่าใช่นะ
อ๋อเหรอ
อาจารย์สูง185ไหมเนี่ย
มันไปแล้วใช่ไหม
มันไปแล้วใช่ไหม
เรียกมันแล้วนะล่าสุด
โอเค ไปเราต้องเดินไปที่กลาดไปหายามรับสมัครนักเรียน2568เอ้ย
ไม่ไป ปีนี้นี่
ปีนี้นี่หว่าไปเดินใครจะเข้าพี่เข้าไหม
เอาไง พี่เข้า
อ้าว
วิ่งมาหน้าตั้งเชียวเจอครูสมรศรีละสิ
โอเค
สมอนสี
ท่า
สมีสอน
คุณรู้อะไร
อ๋อ
เล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
ลอยผมฟังได้ไหมครับยาม
คุณ
ครูเขาเสียไปเป็น20 ปีแล้ว แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
อือฮึ
เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย
โอ้
แล้วอาจารย์มาแคสอะไรเด็ก
กูแค้นกูแค้น
2568เขาใช้วิทยุกันอยู่เหรอวะ
เวลา 18 นาฬิกา
ฮะ
อาจารย์ชอบเหรอ
เพ
ไม่เขาบอกว่าไอ้นี่กี่ปีแล้วไม่หรอ80 ปีว่าหรือ20 ปี
อ๋อ80 ปีที่แล้วเหรออ๋อเนาะ
อืม
อ๋อมันซูม
โอ้นางโคตรหลอนอ่ะ
แล้วภาพมันซูมไปไหนวะ
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
เปิดประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต
แล้วไปไว้ทำไมวะ
ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
ทำไมรปภถึงเอากุญแจรั้วไว้ห้องปกติวะ
นั่นดิ
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
ไม่เข้าด้วยนะ
พยอมทอง
โชคดีล่ะ
กูดลักโอ้โห
โอ้ยกูดลักด้วย
แล้วทำไมเราถึงเรียกเขาว่าคุณวะ
แทนที่จะช่วยกัน
แล้วทำไมเราไม่ต่อตัวกันปีนออกไปวะ
<laughs>
เราปีนธรรมดาก็ได้แล้ว
โหตึกพยอมทองอยู่หน้านี่เลยนะ
เนี่ย
อ๋อเหรอ
รปภแค่ดึงลงอ่ะเออแต่ปุ๊บขึ้นเลยรปภแม่งทำงานบกพร่อง ใช้ลิฟต์ไม่ได้ด้วยโอ้โหลิฟต์กาก
โอ้โหบันไดอีกแล้วมาแล้วล่ะ
โรงเรียนมันมีลิฟต์เลยนะเว้ยแต่ทำไมลิฟต์ใช้ไม่ได้อ่ะ
มาแล้วล่ะขึ้นไปชั้น5พยอมทองพยอมทองจากสมรศรีเจอสมศรีไหมอะตอนเนี้ย เจอสมศรีแล้วก็จะสมพรุ่งนี้ฉันไปต่างจังหวัดกลับมามะรืนเอากุญแจห้องนี้ไปเก็บไว้ในห้องนาฏศิลป์
ห้องนาฏศิลป์คุณครูวรินทร์
วลินทร์
คิดว่าจะมีไหม
อะไรอ่ะฮะผมฝากกุญแจห้องเวทีไว้กับหมวดวิทย์ที่ตึกวิทย์นะครับ
ห้องเวทีหมวดวิทย์ที่ตึกนี้นะครับ จะฝากอะไรนักหนาวะจะไป
พอดีพรุ่งนี้ผมไป
อ๋อ
สัมมนาต่างๆ
ไปนู่นไปนี่เก่งยังเลย
โอเคครับทุกคน ได้เรา checkpoint นะครับ checkpoint อันโคตรใหญ่เลยไม่น่าฝากแล้วป่ะ
สงสัยจริงอาจารย์ไม่น่าอยู่อาจารย์ไม่น่าอยู่ทั้ง
โอ้ยครูทีโพสไปเห็นครูทีโพส
เฮ้ย
นี่มัน
เอาไม่ใช่
พี่เบสที่
พี่เบส
พี่เบส
เล่นบาสจนหัวใจวายนี่ ไม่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 
เล่นบาสจนหัวใจวาย
ไม่จริง
โอ้โห
เบส
เบส
แล้วต้องไปไหนต่อเนี่ย
พี่เบสวิ่งไปหายามไหม
โอ้พี่เบสหันหน้ามาดูดีมากเลย
ฮะ
มาเล่นกับฉันไหม
ไม่เล่น เดี๋ยวพี่เบสร้องคือถ้าหนียิงวิ่งไปหายามนะเมื่อกี้นะ <laughs> โอ้โหมันเนี่ยอะไรอ่ะ
ไกลจัง
คุณมาร์คนู่นน่ะ
โรงเรียนแม่งใหญ่ไปไหนวะ งบเยอะจังอ่ะ
ไม่งบเยอะไม่ว่าทำไมลิฟต์ใช้ไม่ได้
ก็ปิดเปล่า
เขาปิดทำการแล้วไง
โอ้ยโอ้โหพี่เบส
พี่เบสพี่เบสแย่แล้วว่ะ <laughs> พี่เบสไอ้นี่แม่งรอทิ้งเลยนะห้องน้ำหญิงโหดูห้องดิดูประตูล็อกดิ
<laughs>
แม่งเมทัลชีต
พี่เบสทีโพสต์รอเลย
ต้องเดินตามพี่เบสหรือเปล่าพี่เบสไปแล้วพี่เบสไปแล้ว
อ๋อพี่เบสเขาอยากให้เราเล่นด้วยมั้ง
ห้องปฏิบัติการ
เราต้องไปแดนพลาสติกเนี่ย
ห้องแม่ง มันต้องมีอะไรดิวะ
บนนะ
พี่เบสพี่เบสครับพี่เบส
คิดเองพี่เบสไม่อยู่หรอก
ทำไมพี่เบสวิ่งอย่างนั้นนะ
ไอ้เหี้ยเลสวิ่งทิ้งกูก่อนเลยนะ
พี่เบสเฮ้ยวิ่งวิ่งเร็ววิ่งวิ่งโอ้เล็ดโอ้พี่เบสกูขอร้องพี่เบสกูสัมผัสได้ ถึงพี่เบส พี่เบส
พี่เบสเขาอยากพาเราเล่นบาสด้วยเฉย
พี่เบสเปิดโซนแล้วพี่เบสวิ่งคนเร็วเลย
ไม่เห็นจะมีลูกบาสเลย
ๆเราต้องไปทางนั้นเพื่อนเราต้องไปทางนั้นทางนี้ไปไม่ได้
เฮ้ยเราลงข้างล่างชั้น2ขึ้นชั้น3ฝั่งนู้นได้ไง้
โอ เทคนิค let's go
มันต้องมีคนรอ
โอ้โหมันจะลอยยังไง
นู่นไง
ข้างล่างมีอะไรอ่ะ
นะ
ข้างล่างมีลิฟต์
ข้างล่างก็ชั้น1ไง
ทำไมลิฟต์ไม่ได้วะ มาแล้วเราด้วยเราด้วย พี่เบสอยู่ชั้นไหนวะ
อยู่ชั้นไหน
พี่เบสตั้งตาโคตรดีอ่ะ เฮ้ยชั้นนี้พี่ชั้นนี้พี่แกไม่อยู่เว้ย
เฮ้ยก็อยู่ชั้นนี้ กูตายให้
พี่
ฉัน
พี
กูตายไปแล้ว
ปิดประตูกัน มาแล้วขอบคุณมาก จังหวะนี้แหละ
โอ้ my god
วาร์ปมาโอ้ กูออกจากพยมทองไปเราต้องกลับไปพยมทอง
my god อะไรวะเนี่ย
building กลับไปพยมทอง
เดี๋ยวอันนี้คือเราต้องไปไหนก่อน
เราต้องหนี
เหรอ
เล่นบาสจนหัวใจวายพี่ชายแม่งฝืนใช้โซน โอ้
อ้าว
มาแล้ว
กว่าจะได้มา
อ้าวแล้ว
แทบ
เอ้า
ปิดเฉย
แย่เลยนะเรา
go back to unlock กลับไป unlock ห้องนาฏศิลป์เขาปิดไฟแล้วปิดการใช้
ปิดได้ไงเนี่ย ห้องน่า เมาหลอนเมาหลอน
เฮียนี่มึงแม่ง ทำพวกกูกลัวนะ รู้ไหม
<laughs>
อือฮึ
พวกกูยิ่งไม่ชอบเล่นเกมแนวเนี้ย
ติดเกมนะ
แล้ว
เอาละพี่ซีดเลยนะ
เอ้ยห้องนี้ ไม่ใช่พูดไปงั้นแหละ
นี่ โอ้ตกใจโอ้โหนาฏศิลป์ของแท้เลย
กูว่าแล้ว
ใครเนี่ย
พูดแหละ
เขาชี้บอกเรา
ชี้ดูอะไร
แกเห็นไหมเขาใจดี
เลสมึงเข้าไปเอาได้ไหม มึงเข้าไปเอาดิ
โอ้
มึงเข้าไป
ชี้คะไม่ไปด้วยกันเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขายืนแล้วเขาทีแล้วนะ
ไม่ยืนบ้าน่ะ
มุม <laughs> เหี้ยพี่
เอาไปอยู่ก็ไม่มีใครอยู่เลย
เฮ้ยมาไปด้วยกันดิมา
เราโดนพี่เบสต่อยคอ3 รอบ4 รอบแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไปแล้วนะ
นะคุณครูผมไปนะสวัสดีครับ
เพราะคนนี้เขาเป็นคนใจดีอยู่นะ
กูไม่เชื่อ
เพราะงี้บอกเขาเลยไม่มีเขาเลยไม่ได้เอามาเป็นหัวทำตะเกียงอ่ะ
โอ้โหหมดคณิตศาสตร์ไอ้น้อง
เจอใครอีกอะ
ครูเลยไหมครูสมศรีไหม
เจอใครอีกอะเจอใครอีกมีไหม
สมศรีไหม
โอ้
เอ้า
โหดูมุมกล้องอย่างเหี้ย โอ้โห
โอ้
ใครอีกนี่ผอ.เฮ้ยนายอะไรอะ
ดูอะไรเนี่ย
นายยานันท์ เปรมสุข นั่งลงสิครับคุณครู
ผม มาเอากุญแจ
นายชยานันท์ว่ะ
ครับ
เปรมสุข
<laughs> เข้าสู่อะไรเด็ก
โอ้โห
ฮะ
ได้ครับ
เด็กดื้อ
ทำข้อสอบเขาเลย
มันง่าย แล้วก็ได้รางวัล
ไม่น่าเชื่อเลย
ด้วยนะ ข้อสอบอะไรครับคุณครูอย่าบอกคุณต้องทำจริงอ่ะ
โย
โอ้ no โอ้โห
ทำ อุ้ย
เอ
อ๋อ เท่าไหร่อ่ะ
28 บวก
30เอ้ย33 33
31 33 33ไหนพี่31ดิ
อ้าว
แต่ละคนไม่เหมือนกันเหรอ
อ้าว กูตายอ้าว
แต่ละคนไม่เหมือนกันกดผิดปุ่มเฉยๆลืม
100 ลบ 12 100 ลบ 12เท่ากับเท่าไหร่
10 100 ลบ 12 100 ลบ 12 88ไง
88 เอ 10คูณ
10คูณ12
2
10คูณ12 10 คูณ12
ปุ่มมันอยู่ F ว่ะ
10คูณ12 120พี่ตัว S อะไรอีก
120 เลย20 8หาร2 4
15หาร5เท่าไหร่วะ15หาร5 15หาร5 3 F
โอ้เย็นแม่150บวก8,000โอ้โห
150กูเปิดเครื่องคิดเลขก่อนอันนี้กูทำไม่ได้
ไอ้ยี่ได้เท่าไหร่เนี่ย
เราผ่านแล้วนะ
15คูณ15คูณ2 20หาร 2 20เดาเลยเอาถูกด้วย
ลบ 9 0
พี่
ตอบข้อซ้าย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 
เอ้าก็ศูนย์นี่
A A A
เหรอ
ดีมาก
อ่า
นี่รางวัลของเธอเฮ้ย
อ้าวถูก
เพราะว่า
ผ่านแล้วเว้ย
ต้องทำคูณกับหารก่อนแล้วที่เหลือก็เอาไอ้สองอันแรกมากัน
โอ้โห อีเงาอะไรให้กูอะ เอ๊ะ
มึงได้อะไรกันกูยังไม่เห็นเลย
อ๋อกุญแจ
อยากรู้เหรอรอดูเลย
อีน่ารังเกียจที่สุดเลย
ห้าคูณอะไรเงี้ยแบบชิลมาก
กลับไปที่กลาดไปหายามดีกว่าโอ้โหคุณครูดียังดีเข้าใจดีอยู่
มึงว่าเขาจะเซอร์ไพรส์เราข้างล่างไหม
ใจดีอะไรโดนบีบคอ
นั่นสิกูก็คิดเหมือนกันกูรู้สิกว่ามันคงไม่มีแค่นี้ใช่ไหม แหมแค่ชัด
ซ้ายมือเซอร์ไพรส์กูว่าแล้ว
เอ้ย
พี่ยาม
เหี้ยมึง
ผมได้กุญแจมาแล้วนะเปิดยังไงเหรอครับ
อย่าบอกนะพี่ยามไม่อยู่อ่ะ
พี่ยาม เฮ้ย เออ ไม่นะ
แกก็ไม่อยู่จริงๆนั่นแหละ
เอา
ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
ยามแตก <laughs> แล้วแกโดนอะไรอ่ะ
หรือว่าแกเป็นแต่แรกอยู่แล้ว
เออเนาะ แล้วออกไง เอาออกเลยเอาไปเลยเ
ไปเลยเอาออกเลย
หรือเพิ่งโดนวะ
part 2เหรอ
อาจบแล้ว เฮ้ย
เอาจบ
หรือว่ามีอีกวะ
เอา part หน้าเลยดิอย่างเงี้ย
เฮ้ย
รอดแล้วใช่ไหมวะ
ข้างหน้ามีท่ออย่าบอกนะว่า
รอดแล้วใช่ไหมนะ
ยังไม่จบ chapter แรก
ใช่เหรอไม่ใช่น้ำครูนั่นเหรอ โห
เวรละ
โอ้โห
ไฟดับอีก
ได้ข่าว ได้ข่าวอยู่นอกโรงเรียนแล้วนะ
โอ้โดนดึงลงท่อ
ใคร อ๋อดึงไปเจอ part สองแน่เลย
เอ้ย
เอา
โอ้โหเยอะเกิน ส่วนไหนของจังหวัดนี้วะถ้ากูย้ายจังหวัดหนีแล้ว โอ้โห
โอเค part 2
ยัง
Turn the valve ยัง Turn the valve อ๋อให้เราไอ้นี่เว้ยพี่ให้เราปิดวาล์วเว้ย
ไม่มันยังไม่จบมันไม่ จบไปต่อ
ไอ้เปิดวาล์วเว้ยเปิดวาล์ว
คิดว่ามันจะให้ปิดแบบสบายๆปะ
เออกูกินงั้นแหละ <laughs> กลัว
โอ้ยนี่ไงโอ้โหต่อหน้าเลยพี่
อะไรไม่เห็น
แม่ง
อะไรมั่วมั่วนี่มั่วดูดิมันโกหกมันโกหกก็พี่มันโกหก
เดินออกไปดูเดินออกไปดูเดินออกไปดูด้านขวานั่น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 ไปดูนั่น
เราไม่เห็นนะดูหน่อยดิ
เดินออกไปเดินเดินออกไปเดินวิ่งวิ่งขาไปดูแบบวิ่งขาไปดูเพื่อน
ไม่ไอ้ควาย
เอากูไปอีก
วิ่งมาหากูใช่
ว้า
อีนี่มึงแม่งเอาคือต้องเอากูไปด้วยใช่ไหม <laughs> มัน
แล้วไปหมดเลย
มันตีสแต็ก3เลย
เออไง
และยืนที่เดียวกันเลยเมื่อกี้เนี่ยโอเคครับทุกคนภารกิจของเราก็คือให้เราเนี่ยเปิดวาล์วให้ครบ5อันนะครับนะก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมก็จะตัดไปช่วงที่กำลังจะทำมันเสร็จเลยแล้วกัน โอ้โหเลสขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย <laughs> เห็นใช่ไหม เอาตายมึงตายมึงตายมึงตาย
กูล่วง ว้า
โดนกดน้ำ
เห็นมาแต่ไกลเลย
กูก็เห็น
ไม่ทำอะไรละขอยืนอยู่เนี่ยไม่ทำละพอ
โอ้ยมันแคมป์มึงไปเลยมึงไปมันแคมป์มันแคมป์หน้าท่อ
มันแคมป์มันแคมป์เลยมันแคมป์
มันยืน
ไม
เลยมันแคมป์
มอง มันยืนมองพวกกูเลยมันยืนมองพวกกูเลย
่ ไม่ ไม่แล้วหน้าตาสวยแค่ไหนอยากเห็นหน้าโอ้โห
ไอ้เพื่อนกูเจอสุดท้ายแล้วว่ะใช่ไหม
เอ้ยอันนี้กูเจอแล้วไอ้เหี้ยขี้โมหมุนเลย
ไม่ใช่ อ้าว
ทำความสะอาดผีเขาดูหน้าตาของผีนี่น่ารักหรือเปล่า
กี้กำลังมองหน้าอยู่เลย
อ้าว
ทำอะไร
ไม่ว่ายน้ำเหรอยืนแล้วเหรอ
ปิดใจ
ให้เราว่ายน้ำออก ใช่ใช่ไหม
ใช่แหละ
จะบอกว่ามึงทำลายประตูเหล็กได้นะมึงไม่ใช่ผีธรรมดาแล้วนะ
ผีโดบยาเปล่า
เป็นแค่ผีแท้ๆให้เราวิ่ง
เกตอะไรเด้อ
หา เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเลสชอบบังอ่ะเฮ้ยเร็วเข้าน้ำกำลังท่วม เร็วเร็วไปยังไหว เฮ้ยมันได้กด E มันได้กด
เป็นไง
E กด E get up โอ้โหเลยปีนได้เฉยเลย
โอ้ยภาษา
โอ้ part 3โอ้มีหลาย part เกิน chapter 1
บ้านเช่าเหรอห้องเช่า แม่เราปกติวะ
แม่ปกติเลยเห็นแขนข้างขวาแม่ไหม
กลับมาแล้วนะแม่
อุ้ยแม่น่ารักจังเลย
อ้าวกลับมาแล้วหรอ ทำไมลูกมอมแมมจังไปทำอะไรมา
ไม่มีอะไรหรอกครับแค่ฝนตกจนตัวมอมแมมอะนะ
สิริปะเนี่ย อ๋อแม่พิงแขนไงวางแขน
จ้าขึ้นไปอาบน้ำแล้วลงมากินข้าวนะ
แค่ฝนตกจนตัวมอมแมม
อย่าบอกนะ
ครับแม่
กูชักจะ กลัวแม่ละ
โอ้ยอาบน้ำเย็นเจี๊ยบ สดชื่น
ซิริ เฮ้ย
เฮ้ย
กินข้าวกับแม่ดีกว่า
เคาะทำไม
อาบน้ำ
ไม่ตักกินไงตักข้าวตักข้าวเสียงมันไปตักกับข้าวเวลาช้อนกระแทก
มาลูกมากินข้าว
ได้เวลากินข้าวแล้วกินโอ้โหเสียงแหละ
ไปนอนละ
เฮ้ยใครเคาะจานวะ
<laughs>
โอ้
เฮ้ยฝนตก
ผมไปนอนแล้วนะครับ ฝันดีนะครับแม่
ฝันดีนะครับแม่
จ้า ฝันดีนะลูก
โอ้โห
เอออย่าสงสัย
ขี้สงสัย
ไม่ฝนตกตอนดึกไงต้องมาปิดหน้าต่างบอก แล้วทำไม
เอา
โอ้โหสีแดง
มึงจะบ้าเหรอ
ตามเป็นบ้านเลยเหรอ
โอ้โหหลังบ้านเหรอ
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
อ้าว chapter 1 ผ่านแล้ว
อะไรครับเนี่ย
ปีคนนี้หนีบทติดตามตอนต่อไปนะครับ
มาทำ
6 PM
ต้องมาทำอะไรมาวะถึงโดนตามยันบ้านเนี่ย
จริง โอ้โห ดูเพลงดิ
ไม่เห็นจะมีเรื่องบอกเลยว่าใครทำอะไร
โปรดติดตามชมตอนต่อไป
ลิขสิทธิ์บอดี เพลงลิขสิทธิ์บอดี
เพลงมันเก่ามากนะไม่น่ามี